ทุกคน <coughs> ในที่สุดแล้วก็มาถึงจุดๆนี้นะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ 10,000 เพชรของเราด้วยนะฮะ พอเห็นแล้วเป็นที่ปลื้มปิ่มปลื้มใจวันนี้เราจะมาสุ่มนะฮะ 10,000 เพชร Summer Beach จะออกไหมนะฮะกะดูกรอบนะฮะกับเครื่องบินนะฮะว่าจะมาออกกี่อันนะเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูตอนท้ายคลิปนะฮะแต่ตอนนี้นะมือร้อนมากในช่วงนี้อยากสุ่มแล้วนะ ประมาณ10,000 เพชรนะจะหมดไปเท่าไหร่นะฮะไปดู หมุนละ เอ้ยออก500เพชรมาว่ะดวงดีตั้งแต่เริ่มเลยทุกคน แสดงว่าต่อไปก็คงจะต้องดีแล้วแหละโอ้โหดอกเต็มดอกถ้ามันเป็นสีทองผมนึกว่าโดน GM ด่าเนี่ย โอ้โห500เพชรมาชดเชยเมื่อกี้ ดีฮะดี ดีมากฮะโอ้โหใครเคยดีเหลือเกิน โอ้โหทุกคน ผมเห็นแล้วผมตึบเลย500เพชรออกมาเอ้ยได้อยู่นะ500เพชรออกบ่อยๆคือดีอะ โอ้โหออกไข่โซดงโซดาออกมาทำไมฮะ ถามจริง โอ้โหออกแต่ละอย่าง ทุกคนคิดว่ามันมีโอกาสออกไหม Summer Beach นะฮะ 10,000 เพชรเลยนะเว้ยทุกคน กดให้นิ้วด้านนิ้วชาเอาจริงๆมันจะออกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโอ้โห เนี่ยดูในทุกคนเนี่ยได้เปลวฟงเปลวไฟกันแล้วไม่เห็นออกอะไรสักอย่างเลย เปลวฟงเปลวไฟก็ไม่ออกออกแต่อะไรเนี่ยขวดนมขวดน้ำ ออกมาทำไม ถามจริงๆเอ้ย ได้กรอบมาหนึ่งอันนะทุกคน ไปฮะ นี่โอ้โหไข่2ใบอิ่มไหมน่ะไม่อิ่มเท่าไหร่หรอกชาบายอีก2อันยังไม่คุ้มเลยทุกคน เนี่ยผมว่าผมต้องรีแล้วผมว่ามันต้องรีแล้ว มันต้องรีแล้วทุกคนมันต้องรีแล้ว ไป let's go ปุ้ง สงสัย500เพชรมันออกบ่อยจนเกินไปดวงเริ่มหายแล้วเอ้ยเครื่องบินทุกคนออก1ลำนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่เครื่องบินออกสวยเลย ของจะออกจริงไหมอ่ะจริงๆ เฮ้ยออก500เพชร ถ้าออก500เพชรสัก5ครั้งอะไรโอ้โหดีใจตาย เฮ้ยกรอบออกว่ะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่กรอบออกถือว่าดี โอ้โหแต่ดอกชบามันออกเยอะเกินไปก็แบบ รับไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยจริงๆออกเยอะไปจริงๆอ่ะ โอ้โห Summer Beach ไม่ออกเลยเครื่องบินออกมาลำเดียวที่เหลือไม่คิดจะออกแล้วใช่ไหม ไม่คิดจะออกจริงๆใช่ไหมจะครบ10,000เพชรแล้วนะ เอาจริงๆสิ ไม่ออกจริงๆใช่ไหม โอ้โหทุกคน 10,000 เพชรนี่คือจะไม่ออกใช่ไหมเนี่ย เศร้าได้ไหม โอ้โหแป๊บนึงนี่ ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วจริงๆผมมันเริ่มไม่ใช่แล้วแป๊บนึง โอ้โห โอ้โห 10,000 เพชรทุกคน เฮ้ย Summer Beat ทุกคน Summer Beat ไม่ คุณจะไม่ออกใช่ไหม Summer Beat แป๊บนึงไม่ต้องรีไม่ต้องรี Summer Beat มันจะไม่ออกจริงเหรอทุกคน อ่ะ ผมจะดูซิถ้ามันเหลือ 9,000 เนี่ย มันจะออกไหม อ่ะ เล็ก 10 ครั้งสุดท้าย ได้กรอบอ่ะ กรอบไม่คุ้มอ่ะจริงๆ Summer Beat ไม่ออกนะฮะ ออกมาเป็นอะไรบ้างอ่ะ โอ้โห แล้วผมเครียดแทนอ่ะ จริงๆ อีกสักยกหนึ่งไปทุกคน เออ อีกสักยกหนึ่งไปกับห้องผมอ่ะ แถมซะหน่อย ได้500เพชรมาว่ะ เฮ้ย ดวงยังดี ดวงยังดี มา อีกสักยก อีกสักยกมา เกิน10,000เพชรด้วยนะ ผมเสริมให้ทุกคน จะได้เป็นการแบบดูเพลินๆตรานะฮะ แถมให้ แถมให้ วันนี้สปอนเซอร์มาแค่ 10,000 จริงๆ แต่ใช้เกิน 10,000 อ่ะ ไหนเราดูของขวัญซิ โอ้โห ไข่64 ใบดอกชบานะฮะ เอางี้ผมเสริมทุนให้มันกลับไปเท่าเดิมก่อน ปั๊บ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 อยากได้เลข8 อ่ะ ไข่สัก2ใบพอ 2 ฟองพอนะ user แค่นั้นพอ เนี่ยคือแบบ โอ้โห รู้สึกว่าแบบ เอ้ย ใส่ไป3ฟองเหรอ เออ ใส่ไป3ฟอง ไม่เป็นไรนะครับ ใครอยากได้ของฟรีในคลิปนี้นะฮะ ไข่ในนี้มีอยู่ประมาณ 61 ฟองนะฮะ จะแจกให้สำหรับ user นะฮะ ที่ติดตามเรานะฮะ เพราะนั้นใครกดติดตามแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ กดติดตามแล้วก็พิมพ์บอกว่า กดติดตามแล้วแล้วก็แฮชแท็กคำว่ากิจกรรมนะฮะ กดติดตามแล้วแฮชแท็กคำว่ากิจกรรมไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมใส่ UID ไว้ด้วยล่ะ เดี๋ยวพี่จะโยนไข่ไปให้นะฮะ ไม่ก็เดี๋ยวน้องมารับไข่นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ พี่มีจัดกิจพรุ่งนี้1 ทุ่มตรงนะฮะ เดี๋ยวคลิปจะลงวันนี้แหละ เจอกันนะฮะทุกคน แหม คือทุนวันนี้มีมาน้อยอ่ะ อีกสักหน่อยแล้วกัน แถมสักหน่อยมา อ่ะ แถมสักหน่อย ก่อนจากกัน ส่งท้ายสักหน่อย ส่งท้าย Summer Beat ไม่ออกนี่ กลับไปนอนร้องไห้ที่บ้านเลยเนี่ย โอ้โห เอาจริงๆ มันจะไม่ออกจริงๆใช่ไหม เอาดีดิ จะเหลือ 6,000 แล้วนะ 6,000 แล้วนะเว้ย เฮ้ย 5,000 แล้วนะ เหลือ 5,000 พอ เพราะผมเหลือ 5,000 พอ เจ็บตัวมาเยอะแล้วอะ ได้อีก2ครั้ง โอ้โห จะหยุดที่ Summer Beat ก็ไม่หยุด กรอบอีกแล้ว พอละ จริงๆ เฮ้ย หมดเนื้อหมดตัวฮะ เอาจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โหทุกคน ไข่80ฟองทุกคน คุ้มไหมเนี่ย คือลงทุนเกินด้วยอ่ะ <laughs> วันนี้ลงทุนเกินมากๆเลยทุกคน เกินงบประมาณที่ตัวเองต้องจ่าย เกินงบประมาณมากๆอ่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ที่ทำให้เราต้องยัดทุนจริงลงไป Summer Beat ไม่ออกด้วยนะ 10,000 ปรากฏว่า 10,000 เราหมดไปเท่าไหร่ โอ้หมดไป 15,000 15,000 นะครับ คือแบบเรียกได้ว่า มันไม่ออกอะนะครับ มันไม่ออกก็คือ Summer Beat ไม่ออก ออกแต่เครื่องบินนะ กรอบออก1อันนะฮะ 1อันเนาะ เดี๋ยวนับก่อน 1อัน แล้วก็2อันได้2อันละ 3 อันนะครับ ได้3อัน ได้มีอีกไหม 4อันนะครับ 4อันเครื่องบิน1นะฮะ 4อันเครื่องบิน1ลำ 2ลำป่ะ ออก2ลำทุกคน ออก2ลำ มันออกได้แค่2ลำแหละจริงๆ หมดงบไปตั้งเยอะมากอ่ะ